สวัสดีครับกลับสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปที่งานสระบุรีนะครับก็เป็นงานประกวดพระเครื่องนะครับระดับประเทศนะครับก็จัดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับงานสระบุรีไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับนี่ก็เป็นเวลาเกือบตี 5แล้วนะฮะ
นี่น่าจะถึงงานแล้วครับเพราะว่า เราเห็น รถจอดตามไหลทางนะครับเพียบเลยนะครับนี่ก็คงจะเดาออกแล้วแหละว่านี่คืองานประกวดพระเครื่องนะครับนะ ว่าแต่จะหาที่จอดรถตรงไหนโอ้โหแล้วผมจะจอดตรงไหนเนี่ย รถอะไรจะแบบ อะไรมันจะเยอะขนาดนี้โอ้โห มหาศาลครับ นี่เราจอดตรงนี้ดีกว่า ชึบโอเค
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะฮะไปเดินดูงานกันนะครับงานใหญ่มากนะชอบเลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเวลาเราอยากรู้ว่าพระเรามีศักยภาพสวยพอที่จะติดรางวัลได้เนี่ยมันต้องงานอย่างนี้ครับถ้างานทั่วไปแบบบ้านๆอย่างเงี้ยมัน ไม่เท่าไหร่อ่ะมันต้องแบบงานแบบสมาคมอย่างเงี้ยสมาคมรับรองให้อย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่า เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ใช้เวลาเดินวันหนึ่งคงไม่หมดแล้วครับวันนี้ คน เยอะมากนะครับ เยอะมาก เพียบอะครับ ไม่รู้จะเริ่มทางไหนก่อนดี ดูจำนวนคนครับ โคตรเยอะเลย คนนะครับ <laughs> นี่ครับคือ สนามการซื้อขายพระเครื่องนะครับ เยอะจริงๆนะครับชอบนะแบบนี้เราชอบเลยนะฮะ เวลาส่งประกวดพระเนี่ย มันได้ โชว์ศักยภาพพระของเรานะครับว่า สวยขนาดไหนนะครับ ถ้าชิงรางวัลงานนี้ได้เนี่ยผมว่าสุดยอดนะครับ งานนี้นี่ถ้าใคร ติดรางวัล พระสวยนี่ผมว่าสุดยอดเลยนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้นะน่าจะส่งแบบกระจายนะครับถ้าคนมา จากทั่วประเทศขนาดนี้นะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบสระบุรีนะครับนะ ดูเอานะครับ ไปยันนู้น โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ภายด้านหลังงานนะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวนะไปหาพระสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่างบของเรา 30,000 จะได้อะไรบ้าง <laughs> ถ่ายหลังจากถ่ายพี่ดูแล้วเนี่ยคนมันเยอะมากตอนนี้ผมจะขอวางกล้องแล้วเดินหาแล้วนะครับหาพระสายตรงหลวงพ่อคูณนะครับเดี๋ยวผมจะเดินหาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน 30,000 เราจะได้อะไรบ้างนะครับไม่รู้ว่าราคาจะเต็มหรือเปล่าราคาจะพอเอาไปขายให้พี่ๆได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันครับ โอเคครับก็ ไปเดินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนเยอะมากนะครับแต่ว่าของก็ราคาแบบเต็มเอียดเลยเราซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับก็ได้มา1ชิ้นนะครับได้มา1ชิ้นก็เป็น ตลับทองนะครับได้มา1ชิ้นก็ 20,000 กว่าบาทนะครับได้มา1อัน ทั้ง เดินหลายชั่วโมง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาส่งพระเข้าประกวดให้ชมนะครับจะได้รู้ว่าพระของเราติดรางวัลที่เท่าไหร่นะครับผมชอบนะครับงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับชอบเพราะว่าพระสวยเนี่ยจะได้ วัดกันเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ